เสร็จแล้วเรามากินกันนะครับ ข้าว กับ ปลาทอดนะครับปลาอะไรไม่รู้นะครับ มากินกันนะครับ พอกลางดึกเหนื่อยแล้วลาว ฝนกระตอกเพิ่งหยุดร้อนอีตายมีอะไรกินมั่งอ่ะนี่ เอาครับวันนี้มาทำอะไร ง่ายๆลาวนะครับ มีอะไรบ้างอ่ะ ทอดปลาวะนะครับแป๊บเดียวโอเค เราไปทำกันนะครับ โอเคนะครับวันนี้ส่วนผสมนะครับ ที่ว่าผมอีทำก็จะมี ปลาอะไรไม่รู้ครับผมไปซื้อมา ใครรู้จักบอกกูกันเลย มันรูปเป็นรูปปากกระตักไหมไม่รู้ผมไม่แน่ใจถึงงานน้ำมันแต่ถึงงาน แป้ง ชุบทอดกรอบนะครับโอเคเดี๋ยวมาแลกกันว่าผมทำเมนูอะไรนะครับ โอเคนะครับมาแลกวิธีการทำกันนะครับ นี่ ลูกปลาอะไร ถึงกา ผมกระรุย แป้งทอดกรอบนะครับ นี่เอามาคลุกกัน โอเค คลุกปนีแล้วเดี๋ยว เราไปทอดกันนะครับวันนี้ง่ายๆเหมือนเดิมครับเพราะว่า ช่วงนี้ยุ่งนะครับโอเค เราใส่น้ำมันแล้วนะครับเราก็ เอาปลาลงไปทอดได้เลยครับ ไฟอ่อนๆนะครับไม่ต้องแรงมาก โอเค ได้แล้วนะครับปิดแก๊สครับ โอเคนะครับเรามาจัดจานกันนะครับ ผมอยากบอกว่าผมทอดมีไม้ครับวันนี้ โอเค นี่ ให้มันดุกดิกดุกดิก ถึงได้ บีบลูกมะนาวนะครับ โอเค เสร็จแล้วเรามากินกันนะครับข้าว กับ ปลาทอดนะครับปลาอะไรไม่รู้นะครับมากินกันนะครับ รสชาติ เปรี้ยวได้แรงเลยครับนี่ครับ นี่เป็นปลา ซีอิ๊วหรือก็ย่อครับ ก็เรียกว่าปลาอะไรเลยไม่รู้ผมเรียกไม่ถูก เพราะ ปลาทะเลผมไม่ค่อยรู้จัก ใครรู้ก็พิมพ์บอกกันนะครับว่า มันคือปลาอะไร ไม่รู้ปลากระตักไหมปะนี่ก็อยาก รสชาติ กำลังดีครับ ไม่เค็มมากกว่าหวานผม ร้อนต่อปลานี่นะ มันก็เลยมิ่นไม้เลย แต่เดียว กรอบดีนะครับปลานี้ ไอ้นี่ก็เอาแป้งไปคลุกกันนะครับต้องการ ราดด้วยลูกนาวเลยครับ ต้องการโรยพริกกับหัวหอมนะครับ หอมแดง ก็โอเคครับเมนูนี้เมนูง่ายๆนะครับ ทำอย่างรวดเร็วนะครับ พบกันไหมนะครับ คลิปหน้าในช่วงเหนื่อยนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันนะครับสำหรับ เมนูอาหารกินกลางคืนนะครับ ในช่วงเหนื่อยๆแบบนี้ โอเคครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ